สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเรามาเรียนวิชาภาษาไทยนะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะครับนักเรียน หน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับ พาทีทั่วถิ่น แผนการจัดการเรียนรู้ที่13นะครับ โคลงภาพพระราชพงศาวดารภาพที่56ภาพพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตนะครับ เราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันนะครับนักเรียน ข้อที่1นักเรียนอธิบายความเป็นมาผู้พระราชนิพนธ์ผู้เขียนของวรรณคดีเรื่องโคลงภาพพระราชพงศาวดารภาพที่56ภาพพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตได้ ข้อที่2นักเรียนสามารถสรุปเนื้อเรื่องของโคลงภาพพระราชพงศาวดารภาพที่56ภาพพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตได้ และข้อที่3นะครับนักเรียนเห็นความสำคัญของการศึกษาวรรณคดีไทย นักเรียนมาดูรูปภาพนะครับภาพนี้เป็นภาพศาลพันท้ายนรสิงห์นะครับที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ยังมีผู้คนนะครับไปสักการะบูชานะครับแสดงความเคารพอยู่เยอะเลยนะครับนักเรียน เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะมาเรียนโคลงภาพพระราชพงศาวดารภาพที่56ภาพพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตนะครับ เห็นไหมครับมีเรือพระที่นั่งเอกชัยนะครับ เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะครับนักเรียน สำหรับผู้พระราชนิพนธ์นะครับ คือใครครับนักเรียนคือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์นะครับ ภาพนี้เขียนโดยนายทองนะครับวงเล็บเปิดนะครับพระวรรณวาทวิจิตรนะครับวงเล็บปิด คำประพันธ์นะครับนักเรียนแต่งด้วยโคลงสี่สุภาพจำนวน4บทนะครับเพราะเป็นภาพขนาดกลางนะครับจำได้ไหมครับ ต่อไปนะครับเราไปดูลักษณะของโคลงสี่สุภาพนะครับนักเรียน เราเคยเรียนกันมาแล้วนะครับวันนี้คุณครูจะผ่านไปก่อนนะครับนักเรียน คุณครูจะข้ามไปถอดคำประพันธ์กันดีกว่านะครับ เรามาถอดคำประพันธ์โคลงภาพพระราชพงศาวดารนะครับภาพที่56นะครับภาพพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตกันนะครับ เราไปเริ่มบทที่1กันเลยนะครับนักเรียน อ่านพร้อมคุณครูเลยนะครับ สรรเพชญที่8เจ้าอยุธยา เสด็จประพาสทรงปาปากน้ำ ล่องเรือเอกชัยมาถึงโคกขามพ่อ คลองคดโขนเรือค้ำขัดไม้หักสลาย เราไปดูคำศัพท์ยากกันก่อนนะครับนักเรียน ทรงปาหมายถึงตกปลานะครับประพาสหมายถึงไปเที่ยวนะครับ ปากน้ำหมายถึงปากน้ำเมืองสาครบุรีนะครับ ต่อไปเราไปถอดคำประพันธ์กันนะครับ บทนี้ถอดคำประพันธ์ได้ว่าพระเจ้าสรรเพชญที่8นะครับหรือสมเด็จพระเจ้าเสือแห่งกรุงศรีอยุธยานะครับ เสด็จประทับเรือพระที่นั่งเอกชัยนะครับประพาสทรงตกปลาที่ปากน้ำนะครับโดยเรือพระที่นั่งมาถึงตำบลโคกขามนะครับลำคลองมีความคดเคี้ยวทำให้โขนเรือพระที่นั่งขัดกับกิ่งไม้หักลงนะครับนักเรียน นี่คือการถอดคำประพันธ์ของบทที่1นะครับ ต่อไปบทที่2เลยดีกว่านะครับนักเรียน อ่านไปพร้อมคุณครูเลยนะครับ พันท้ายตกประมาสิ้นสติคิด โดดจากเรือทูลอุทิศโทษร้อง พันท้ายนรสิงห์ผิดบทฆ่าเสียเทิน หัวกับโขนเรือต้องคู่เส้นทำศาล เราไปดูคำศัพท์กันนะครับ โขนเรือหมายถึงไม้ที่ต่อเสริมหัวเรือให้งอนเชิดขึ้นไป บทหมายถึงบทบัญญัตินะครับนักเรียน ต่อไปเราไปถอดคำประพันธ์บทนี้กันนะครับ พันท้ายนรสิงห์เห็นดังนั้นก็ตกใจประหม่านะครับโดดขึ้นจากเรือพระที่นั่งร้องกราบทูลขอพระราชทานโทษประหารชีวิตของตน ตามกฎมนเทียนบานและขอพระกรุณาโปรดให้ทำศาลเพียงตาขึ้นณที่นั้นเอาศีรษะกับโขนเรือพระที่นั่งที่หักลงบวงสรวงไว้ด้วยกันนะครับนักเรียน นี่คือการถอดคำประพันธ์ของบทที่2นะครับ เราไปต่อบทที่3กันเลยนะครับนักเรียน อ่านพร้อมคุณครูเลยนะครับ ภูบาลบำเหน็จให้โทษถนอมใจนอ พันไม่ยอมอยู่ยอมมอดม้วย พระเปลี่ยนโทษปลอมฟันลูกแทนพ่อ พันกราบทูลทัดด้วยท่านทิ้งประเพณี เราไปดูคำศัพท์กันนะครับ ภูบาลหมายถึงพระเจ้าแผ่นดินนะครับนักเรียน มอดม้วยหมายถึงตายนะครับนักเรียน เราไปถอดคำประพันธ์บทนี้กันนะครับถอดได้ว่า สมเด็จพระเจ้าเสือนะครับทรงพระกรุณาอภัยโทษนะครับแต่พันท้ายนรสิงห์ไม่ยอมรับพระกรุณาเป็นอย่างอื่นนะครับ กลับว่าให้ตัดศีรษะตนเองแม้พระองค์จะโปรดให้ปั้นดินเป็นรูปตัวพันท้ายนรสิงห์ขึ้นนะครับและให้ตัดรูปหัวดินนั้นเสียแต่พันท้ายนรสิงห์ทัดทานว่าจะผิดราชประเพณีนะครับนักเรียน นี่คือการถอดคำประพันธ์บทที่3นะครับเราไปต่อบทที่4กันเลยนะครับนักเรียน อ่านพร้อมคุณครูเลยนะครับ ภูมีปลอบกับตั้งขอบรรลัยพ่อ จำสั่งเพชฌฆาตฟันฟาดเกล้า โขนเรือกับหัวพันเส้นที่ศาลแล ศาลสืบกิตติคุณเขาคติไว้ในสยาม ไปดูคำศัพท์กันนะครับ กิตติคุณหมายถึงชื่อเสียงคุณงามความดีนะครับนักเรียน เพชฌฆาตหมายถึงเจ้าหน้าที่ประหารชีวิตนักโทษนะครับ เราไปถอดคำประพันธ์บทนี้กันนะครับนักเรียน ถอดคำประพันธ์ได้ว่า สมเด็จพระเจ้าเสือตรัสปลอบเป็นหลายครั้งนะครับ พันท้ายนรสิงห์ก็ไม่ยอมนะครับ ขอให้ทรงทำตามกฎมนเทียนบาน พระองค์ดำรัสสั่งให้เพชฌฆาตประหารชีวิตพันท้ายนรสิงห์แล้วให้ทำศาลเพียงตา โดยให้นำศีรษะพันท้ายนรสิงห์กับหัวโขนเรือพระที่นั่งที่หักไว้ด้วยกันนะครับ เพื่อเป็นเกียรติคุณไว้เป็นคติของแผ่นดินสยามสืบไปนะครับนักเรียน แล้วก็สืบมาจนถึงปัจจุบันจริงๆนะครับ ความซื่อสัตย์ของพันท้ายนะครับนักเรียนสำหรับวันนี้นะครับ เรามาสรุปเนื้อเรื่องย่อกันนะครับ เมื่อสมเด็จพระเจ้าเสือประพาสปากน้ำได้ประทับเรือพระที่นั่งเอกชัยนะครับ เข้ามาถึงตำบลโคกขามนะครับ ลำคลองลักษณะคดเคี้ยว นายท้ายเรือบังคับเรือด้วยความยากลำบากนะครับทำให้โขนเรือหัก พันท้ายนรสิงห์จึงรับผิดชอบขอให้พระเจ้าเสือประหารชีวิตตนนะครับ เพื่อเอาโขนเรือและศีรษะมาเซ่นสรวงทำศาลตามประเพณีนะครับ แต่สมเด็จพระเจ้าเสือนะครับ พระราชทานอภัยโทษให้นะครับ และทรงโปรดให้ปั้นรูปพันท้ายนรสิงห์ขึ้นมาฟันคอรูปปั้นแทนนะครับ แต่พันท้ายนรสิงห์ไม่ยอมนะครับ กราบทูลรบเร้าให้พระเจ้าเสือประหารชีวิตตนให้ได้ พระเจ้าเสือก็ต้องจำพระทัยนะครับ สั่งเพชฌฆาตประหารชีวิตพันท้ายนรสิงห์นะครับ แล้วให้นำศีรษะของพันท้ายนรสิงห์กับขนเรือเซ่นไว้ที่ศาลนะครับ เพื่อเป็นที่เตือนใจคนทั่วไปนะครับนักเรียน นี่คือเรื่องย่อทั้งหมดนะครับ 4 บทที่เราอ่านเมื่อสักครู่นี้นะครับนักเรียนสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ได้เรียนกันไปพอสมควรนะครับ ชั่วโมงต่อไปเราจะมาเรียนคุณค่าและข้อคิดที่ได้รับนะครับ จากโคลงภาพพระราชพงศาวดารภาพที่ 56 นะครับ ภาพพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่เรียนไม่ทันนะครับ สามารถไปกดดูย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะครับ ครูเจมส์ลพบุรีนะครับ นักเรียนตอนนี้นะครับ เกิดภัยน้ำท่วมนะครับ มาซ้ำเติมจากภัยโควิดนะครับ นักเรียนต้องดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับวันนี้นะครับ คุณครูขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ